นี่เป็นพลาสติกอ่อนนะครับ ช่วงนี้ราคาถูกถูกมาก ถูกจริงๆครับ
เด้อแบมเดี๋ยวเด้อ แต่ยังบ่ทันดึงซะ
นี่ครับพลาสติกอ่อน ก็นี่ครับ เป็นของเครื่องซักผ้าครับ พลาสติกเยอะกว่าเศษเหล็กอีกครับ นี่ครับ มีทั้งแข็งมีทั้งอ่อน ต้องแยกนะครับ คัดแยกดีๆ นี่ครับ นี่ครับนี่เป็นแข็งแข็ง ส่วนถังจึกอย่างเงี้ยครับ เป็นพลาสติกอ่อนครับ ส่วนบนรถผมก็ส่วนมากจะเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ บนรถ เป็นอ่อนหมดเลย
โดดลงคงล้วงคงล้วงงาม
จังมัดอีกก็ได้ เออขึ้นไปเลี้ยง เลี้ยงให้มันเต็มเพียงหันก็พอละยา
เที่ยงอันนั้นรถก็พอ
เอามานี่
เอาตรงมันใส่ก่อน เอามูลใส่ก่อนบอกแบบ
มาเอามา
ไป
นี่ยังอีกนะ ตัวเป็นเอาตัวเขียวๆมา
ทีมงานครับ ทีมงานแกะเหมือนเดิม นี่ นี่นะครับเป็นราคาสีดำ ดำถูกมาก
โอ้ย ไม่เอ้ยของใส่ไฟ
โอ้ยมันจะว่าจะใส่สูงเนี่ยสายไฟ ย่อนั่นเนี่ย พวกตู้เย็นนะ